ตรีเพชรพยุหะเข้ากระบวนทัพตามตำราพิชัยสงครามที่เรามา แม่ทัพนำทัพยืนมั่นใจไม่รู้แพ้สู้กันจนสุดแรงไม่ท้อเลย ตรีเพชรพยุหะเข้ากระบวนทัพตามตำราพิชัยสงครามที่เรามาแม่ทัพนำทัพยืนมั่นใจไม่รู้แพ้สู้กันจนสุดแรงไม่ท้อเลยฮึดฮึดชัยชนะอยู่ในมือเราแรงกล้าพลิกชีวิตด้วยมือของเราฝ่าผ่านอุปสรรคทุกทางน้ำท้าทายต่อโชคชะตาฟันฝ่า ธนูแล่นผ่านอากาศเหนือหัวเราทหารเรายืนมันไม่ถอยพลัน หอกทะลุรับพัดเอาส่วนชัย ดาบเงากลับปาดปลายพูดเป็นเลยใจศรัทธาแข็งแรงเป็นเหล็กเคลือบทองสัตว์ที่นำเผ่าเดินข้ามทัพไป ความหนาแน่นของทหารเราพร้อมพร้อมสิ่งนี้คือหนทางสู่เสรีชัยในค่ำคืนที่เงียบลมพัดเย็นเราทรงเงียบดำเนินพ้นจากทะเล
ก็สวัสดีครับ Welcome back to nine SafeGamer นะฮะ วันนี้เราอยู่กันในเกม Total War Warhammer 3 กับซีรีส์ Total War Warhammer 3 เทคนิคครับ วันนี้เราจะมาสอนการจัดกระบวนทัพตรีเพชรพยุหะตามตำราพิชัยสงครามไทยกัน